แน่นอนว่าทุกๆคนจะต้องประทับใจนะคะ นั่นก็คือการเปิดตัวหนังสือภาพประวัติศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สามสิบเก้า พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาค่ะ ที่ท่านทรงอนุรักษ์ผ้าไทยนะคะ แล้วก็ทำให้ผ้าไทยเนี่ยใส่สนุกได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีจัดงานแถลงข่าวเปิดตัว โครงการสมุดภาพประวัติศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สามสิบเก้า พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้แทนจากภาครัฐ ผู้ทรงคุณวุฒิ และที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกเข้าร่วมแถลงข่าวทั้งนี้โครงการสมุดภาพประวัติศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจัดทำขึ้นด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ และเพื่อเผยแพร่พระวิสัยทัศน์พระกรณียกิจ และพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งพระกรณียกิจของพระองค์ท่านมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาชุมชนในทุกระดับ เพราะไม่ได้เป็นเพียงการอนุรักษ์ผ้าไทยให้อยู่ต่อไป แต่ยังเป็นการต่อยอดคุณค่าของผืนผ้าไทย ไปสู่การสร้างรายได้และอาชีพใหม่ๆให้กับประชาชนในท้องถิ่นการแถลงข่าวครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเวทีเผยแพร่สมุดภาพประวัติศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สามสิบเก้า พรรษา แต่ยังเป็นสื่อกลางในการสะท้อนให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์ ด้านการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจฐานราก ผ่านการส่งเสริมภูมิปัญญาผ้าไทย ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศโครงการสมุดภาพประวัติศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ นับเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของกระทรวงมหาดไทย ที่มุ่งเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งในมิติของการสืบสานมรดกวัฒนธรรมไทย และการสร้างพลังชุมชนให้เข้มแข็ง อันจะนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนของประเทศ